นี่แหละครับ ไม้เพิ่งปลูกนะครับ ได้มาทั้งดอก อดอก ดอกก็เริ่มตั้งดีแล้วนะครับ ก้านแข็งแรง ครับขยับก้านแข็งแรงแล้ว ใบก็เริ่มตั้งแล้ว สวยนะครับต้นนี้เป็นว่านน้ำทอง ดูใบของเขาเสียก่อนนะครับ ชัดไหมครับ อ่า เขาจะมีสีสันที่สวยงามมากอะครับ ผมเห็นแล้วผมชอบเลย เนี่ยครับดูนะครับ อ่าเป็นว่านน้ำทองเป็นกล้วยไม้ดินครับ สวยงามครับ นะครับ ให้ชมใบกันนะครับ ไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่ามองเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับ อ่าครับผม ชุดนี้ก็เพิ่งลงดินนะครับอ่าก็รอ รอดูเหมือนกันไม่มีข้อมูลนะครับ ผม ก็เพิ่ง ลองปลูกนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง สีมันสวยมาก ผมเห็นแล้วผมชอบผมก็เลยสั่งแม่ค้าเขามา อ่านี่ครับ เป็นเฟิร์นปีกแมงทับสยามนะครับ ดูใบของเขาครับ มีความเงางามสวยงามมาก ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าล่ะครับบ้านผมมันต้องการความชื้นขนาดไหน อะไรยังไงก็จะลองดูครับเป็นไม้ตัวแรกๆที่เราเลี้ยงกัน อของผมเป็นสไตล์บ้านๆครับไม่มีไม่มีโรงหลังคาไม่มีสแลนอะไรนะครับอาศัยร่มเงาไม้นะครับ อันนี้เป็นหญ้าหยาดน้ำค้างนะครับ ก็เพิ่งปลูกเหมือนกัน เดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ สวยๆดี ครับผมแค่นี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ